ยัง่ตายอยู่ไปแล้วทุกคนโอ้มาแล้วตัวนึ่งมันนี้กัสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตจะคุยสักคนนะมันนี้กะคอยกะได้อ่อมาพยายามกับรักหนูแล้วทุกคนหนละังจากยำกับรักหนูแล้วกะคอยกะสิได้ Dùng UBixxно lát rất là trang gửi chuyện, nên choливоessings players cũng được ở đây hướng dẫn về các giedi mà tôi đã truy cậpidalilla trên internet. Các bạn tube nữa thì hoàn thiện 2 để uE6S mà 1 บวถือในทุกคนนะบมานลองนี้นี่ลูดในทุกคนนะอ้ตัวยู่โูมันนี่ลูดกรับกับโอ้ตัวเสียดายะทุกคนนะน โอ้ oh. okay, <Okay. S 1> นี่น้ำมันค์กินนะทุกคน mm. นี่น,นี่ก็กื่อกระได้ยามลางังต่อไปอีก mm. มันควัดกินนะทุกคน นะหลังกับเอนะทุกคนนะโอ้โหมาแก้ไปเรงเลยเดีคอยสิไปหาดอนดอนมั่นแถวๆนี้โั้ไม่สิเห็นหรือบ่นะกับกนะ่อนมาแก้ไปพอไปได้ผู้เสอือในนี้นะทุกคน แกรูดไปเช่นน ah, ี่นี่ทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี yeah. yeah, ่ยังไม่ตายอยู่ไปแล้วทุกคนนี่ยังไม่ใช่ได้ตายอยู่ทุกคนโอ้ มาแล้วตัวนั่งมันนี้กะหนูขี้ก็เดินโอ้อันนี้กะสิได้ยามล้างต่อไปบันนี้กะับเอแล้วนะทุกคน เทนี่หายากนะทุกคนนะมันแก่ไปนี่นะเดี๋ยวก็สิหาหาเพิ่งความันสิเห็นหรือเ่อนะสเนสเือนี้เสือนี้นะทุกคนเห็นเล่ ไดนน้แล้วทุกคนได้สองตัวแล้วมันนี่ค่ะอันนี้ค่ะ,นนคะสิได้ไปยามล้างต่อไปอีกเดี๋ยว้าเขามาลุ้นเรื่องหลังนี้อีกนะทุกคนบ้ที่เหเียนต้นคือเก่า ถือเลยทุกคนนี่หนูทองขาวด้วยตัวนี้มาอีกแล้วทุกคนสามตัวละมาลุ้นบางหลังนี้ thụi ra thằng quần. ô này tổ bọc đi leo, 4 si tổ ô oh. màn, màn, màn. หลังนี้ก็สงสัยมานอที่แ้วทุกคนเพราะว่าเห็นกรับอโอ้เฮหลังนี้นี่โอ้เฮเลยทุกคนหลังนี้บ่อนเลยอคอยเจอนี้นี่ มัน่อยกิได้ปะมันบ่เห็นกะมานอนนี้เลยทุกคนนี่หนูรองขาวเลยตัวนี้โอ้่ายแล้วมันมันอันนี้ก็สิได้ลุ้นลางต่อไปอีก พราะว่าก,กับกะยังเลยประมาณหกเจ็ดลางทุกคนเลยตอนนี้กับที่คอยเซอร์ก็ยังเลยสองลางนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำเดียวว่ามันสีถึกหรือบ่อสองลางนะทางไปยามกับกะหกนะทุกคนนะมีทั้งหญ้าแล้วก็สวนมันนี่แน่หกสวนมันนี่ก็พอหก มีแต oh. ่ลำมันทั้งหมดไปทั้งเดือบอดึ้ทุกคนบอหมานได้สองลางนี่ วันนี้ก็สิได้พยายามรางสุดท้ายแล้วอะไรเด้หลังสุดท้ายนี่สีมานอยู่วะเนาะบอทีออ่ทุกคนเอ้ยลางสุดท้ายกับบอทีอ่กราบกะยามมืดกุหลาบแล้วลนะ่ะทุกคนนะ บันนี้ก็สิได้เลาะมือเทงมือเทงก็ไปละทำอิดวาสิไปหาลัดเช้าเลยแต่ว่ามันสวยละก็เลยเมื่อเลยนะเพราะว่าเยอะเขา่าละเดี๋ยวฮงกับมือเบิงนันเดียวหนูกะว่ามันได้จจตโตกะมาหอดโซนมันก่อยเองนะนะทุกคนนะแต่ก้อยสิบได้ออกไปอ่เทงเพราะว่า มาวันนี้ละมีค่อยเป็นวาว่าเปิ้ยังสีเอา,ขเ,อาเขิงอาติ้าไปเลยเอามานี่นะค่อยก็เลยอยู่ท่านี้นี่วันนี้ละบอนอยู่กะเปิ้ว่าเปิ้สีเข้ามากก้นมันนะวันนี้นะเดี๋ยววันนี้ค่อยกาสีได้เอาหนูออกมาแต่ทงเบิงควานสีได้จกโตว,ว่ามันสีตัวใหญ่เนี่ยบอ ใหญ่ ฮาโตมานทุกคนวันนี้นะมาโบกเอามาพร้อมนะ เจอแจงนี่ก็แซ่ ว่าเมื่อสัมมี้นะทุกคนนะบัดน,นี้ก็ค่อยก็สิได้ไปหาจีนูนี่ปิง่งกี่เขากันนะทุกคนนะและสำหรับคลิปนี้ก็กะสิขอจบไว้เพียงจัมมี้นะทุกคนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปตอนกดมั่นนี่แหละทุกคนเลยแล้วก็ขอขอบมุกขอ,อกบใจนะ พ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกูสุกคนนะที่กำลังติดตามแล้วก็ับส้มคลิปของบาลมอนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบายบายทุกคน